สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปรับชมเจ้า BMW G30 นะตัวเครื่องดีเซลนะครับนี่เลย เป็นรถสีน้ำเงินด้านนั้นเพื่อนนะคันนี้ก็เป็นชุดแต่ง M Performance นะครับนี่สำหรับใครที่รอชมอยู่เนาะซีรีส์5ตัว G30 คลิปนี้พามารับชมนะ บอกเลยว่าสวยมากเอาจริงๆตอนแรกอะคันนี้ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยมันจะเฉยๆนะแต่พอมาดูคันจริงอะเฮ้ยมันโคตรสวยเลยมันเป็นตัวรถสีน้ำเงินนั้นเพื่อนนะแต่ว่าคันนี้เจ้าของรถเขาก็ติดฟิล์มกันรอยแบบด้านเนาะรถมันก็เลยเป็นน้ำเงินด้านครับทุกคนเป็น M Pearl รอบคันเลยนะชุด part คาร์บอนพวกนี้เป็น M Pearl ล้อก็เบิกศูนย์นะเพื่อนนะ200,000 กว่าเบิกอีกแสนกว่าแล้วก็จะมีช่วงล่างอีกแสนกว่านะเพื่อนนะโอ้โหโหดมากดูดิ สวยมากพอมันโดนแดดเนาะเป็นน้ำเงินด้านเห็นไหม สวยมากเนี่ยแล้วก็จะมีพวกมัดแตง 5.0 GT แล้วก็รถแปลกๆคือเยอะมากคือที่เนี่ยหลักๆเขาจะมีพวก 350 370 เยอะนะเนี่ยให้ดูคร่าวๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวก 350 นะ1คัน 370 อีก1คันเนี่ยแล้วก็มี 370 อีก1คันแล้วก็น่าจะพิเศษเลยน่าจะเป็น RX7 นะผมน่าจะเคยรีวิวไปแล้วเพื่อนนะนี่คันนี้ เอาเป็นว่าใครที่ อยากจะชมเนาะเพื่อนนะสามารถคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวผมจะขอทางเจ้าของเต็นท์เนาะเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนั้นเพื่อนนะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันแล้วผมไปครับทุกคนไปรับชม BMW G30 กันเลยครับผมไปหาทางพี่ออสเลยพี่ออสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้รบกวนมารับชม G30 ถูกไหมพี่ออส
ใช่ครับตัว LCI
ตัว LCI ด้วย
LCI แท้นะครับ ไม่ได้แปลง
ครับผมคันนี้ก็เป็นคอนเซปต์
นะครับ
M Performance รอบคันถูกไหมพี่ออส
ใช่ครับ รอบคัน
โอเคครับผมเดี๋ยวเราพามาดูนิดนึงเพื่อนสำหรับใครที่สนใจเนาะหรือว่าใครที่เห็นคันนี้สวยแล้วอยากจะเป็นเจ้าของลองดูคันนี้ได้นั้นเพื่อนเดี๋ยวให้พี่ออสพาดูของแต่งนิดนึงพี่ออสว่า
เต็มระบบเลย
G30 คันนี้ทำอะไรบ้างพี่ออส
ได้ครับข้างหน้านะครับ ข้างหน้าจะเป็นชุดคาร์บอนนะผมที่เบิกจากศูนย์นะผม
ครับ
ชุดคาร์บอนนะข้างหน้า ลิ้น รอบคันนะผมคาร์บอนรอบคันเลยนะครับผม
ครับ เป็นคาร์บอนรอบคันเลยก็คือเป็นทรง
ใช่
M Performance
ใช่เป็น M Performance หมดนะครับแล้วก็ล้
โอเค ครับ
อแม็กนี่ก็เบิกศูนย์เหมือนกันนะผม
ครับล้อชุดนี้ถ้าเบิกศูนย์ก็
200,000นิดๆใช่ครับใช่ครับ
200,000 กว่าถูกไหมพี่ โอเคอ่านเพื่อนเดี๋ยวผมพาดูตั้งแต่ด้านหน้าแต่ละจุดนะมีอะไรบ้างก็จะมีกระจังหน้าคาร์บอนนะครับ1ชิ้นนะคันนี้ต้องบอกเพื่อนก่อนว่าเป็น
ใช่ครับ ใช่
520D ถูกไหมพี่
ถูกต้องครับ
เป็นตัวดีเซลนะครับทุกคนนี่สำหรับใครที่แบบชอบขับ
ส่วนดีเซล
BM ตัวประหยัดน้ำมันนะก็ตอบโจทย์เลยตัวดีเซล
ประหยัดด้วยแรงด้วย
ครับผมมีกระจังหน้าคาร์บอน1ชิ้นแล้วก็จะมีลิ้นหน้านะทรง
นะครับตัวนี้
M Pearl นั้นเพื่อนนะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ1ชิ้นอันนี้ผมถามถึงตัวสีรถนิดนึงพี่ออสเดิมเลยคันนี้สีอะไรพี่
สีรถเดิมเป็นสีน้ำเงินนะครับผมเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับผมเป็นสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไป wrap
ครับ
ครับไป wrap ด้านมานะครับผม
ครับ
ใช่ wrap
สีมันก็เลยออกเป็นน้ำเงินด้านถูกไหมพี่ออส
ใช่ใช่ใช่เป็นน้ำเงินด้านสวยไหมวันว่าสวยไหมคันจริงสวยเนาะ
อ๋อสวยมากสวยมากนี่ทุกคนผมให้ดูนะเดิมเลยเป็นสีน้ำเงินนะแต่ว่าอันนี้เขาก็
อืม
wrap ฟิล์มกันรอยแบบด้านถูกไหมพี่ออส
อืมใช่ครับ
สีมันก็เลยเป็นน้ำเงินด้านเนาะแล้วก็จะมีพวกโลโก้50 ปีนั้นเพื่อนนะหน้าหลังประมาณนี้เดี๋ยวผมให้มาดูล้อนิดนึง
ใช่ครับตัวโลโก้50 ปี ล้อแม็ก
อันนี้จะเป็นล้อ
เอ็มเปอร์
M Pearl นะเบิกศูนย์เนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับเบิกศูนย์ครับตัวนี้
200,000 กว่านะเพื่อนนะสุดมาก
ใช่ครับ
ยางที่ติดมาก็จะเป็น Michelin Pilot 4S นะครับ
มิชลิน ใช่ครับผม
ประมาณนี้
ล้อแม็กขอบ20
ครับผมเบรก Emperor นะพี่ออสเนาะ
เบรกเอ็มเพอร์ใช่ครับผมแสนหน่อย
Emperor นี่ก็อีกประมาณ120,000นั้นเพื่อนนะสำหรับตัว
ใช่ครับ
G30 เนาะซีรีส์5ช่วงล่างทำไหมพี่ออส
ถูก ช่วงล่างโช้คเป็น KWV 3ครับ
KWV 3อีกอันนี้ก็แสนกลาง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โหเพื่อนๆลองไปคำนวณกันนะว่า เรื่องช่วงล่างประมาณกี่แสนนะเพื่อนนะหนักมากประมาณนี้แล้วก็อย่างด้านข้างก็จะมีกระจกนะพี่ออสเนาะ
กระจก ใช่ครับผมก็เป็นคาร์บอนครับ
ครับผม
คาร์บอน
มีคาร์บอน1ชิ้นแล้วก็สเกิร์ตข้าง
ใช่ครับผมสเกิร์ตข้างนะผมก็เป็นคาร์บอนครับ
เป็นคาร์บอนเป็นทรง
คาร์บอนเหมือนกัน
Emperor นะทุกคนเนี่ยคาร์บอน Emperor 1ชิ้น
ใช่ครับผมทรงเอ็มเพอร์ครับ
อันนี้จะเป็นล้อด้านท้ายเนาะทุกคน
ใช่ครับ
ล้อด้านหลัง
อันนี้ล้อหลัง
ทรงกำลังดีนะเพื่อนนะไม่เตี้ยเกินเนาะไม่เตี้ยเกินโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านหลังนิดนึง
ใช่ โหลดขับกำลังดี ข้างหลังก็จะมี ducktail ครับผม
ครับ
ชุด ducktail ที่เป็นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอนแล้วก็มีชุด
ครับผม diffuser
diffuser หลังนะครับผมที่เป็นตัวคาร์บอนเหมือนกันนะครับท่อออกคู่
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับ
ประมาณนี้อ่ะเพื่อนเรามาไล่กันนะจะมีโลโก้50
ใช่
ปีด้านหลังมี ducktail คาร์บอน1ชิ้น
ใช่
แล้วก็จะมี diffuser คาร์บอนทรง Emperor เนาะปลายท่อเหมือนน่าจะเดิมใช่ไหมพี่ออส
ใช่ครับ ไปท่อเดิมครับผม
เนาะปลายท่อน่าจะเดิมประมาณนี้ครับทุกคนรอบคัน
ใช่ไปท่อเดิม
ให้ดูตัวสีนะเพื่อนนะ พอมันโดนแดดนะเห็นปะสีก็จะแบบเป็นน้ำเงินออกด้านๆนะภายในมีทำอะไรไหมพี่ออส
ภายในมีพวงมาลัยครับผมพวงมาลัยก็เป็น Emperor ครับ
มีพวงมาลัย อ่ะดูนิดหนึ่ง
ใช่พวงมาลัยเป็น Emperor
พวงมาลัย Emperor เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีก้าน paddle shift ที่เปลี่ยนนะเพื่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ครับผมนอกนั้นเดิมหมดเนาะพี่ออสเนาะ
ใช่นอกนั้นเดิมหมดครับผม
ทุกคนผมไปดูนะ
เบาะภายในเขาตัวนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม
อ๋อ
มองคิดว่าเป็นสีดำไม่ใช่นะครับมัน
มันเป็นน้ำเงิน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นน้ำเงินครับมันเป็นน้ำเงิน
มันเป็นน้ำเงินได้น้ำเงินนั้นเพื่อนนะเนี่ยเพราะว่าตัวรถเขาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวขอดูเลขไมล์นิดนึงได้ไหมพี่ออส
60,000 โล
อันนี้เลขไมล์ 60,000 โลนั้นเพื่อนนะสำหรับตัว
ใช่ครับ
G30 เนาะ
ครับ
อันนี้อยากรู้ราคาพี่ออสถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคันนี้อยากจะได้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
คันนี้เปิดไว้แค่1,990,000 บาทครับผม
1,199,000ถูกป่ะพี่อ๋อครับผม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ แต่งให้เต็มระบบ
คันนี้แสดงว่าก็ยังมี warranty BSI อยู่ใช่ไหมพี่
มีครับผม warranty ยังเหลือครับ warranty ยังเหลืออีก
ครับผม
40,000 โลครับผม BSI เหลืออีก2
อ่ะฮะ
ปีนะผมหมดปี 27
อ๋อ ก็ซื้อไปก็ขับยาวๆนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขับยาวๆเลย
เดี๋ยวเพื่อนให้ดูห้องเครื่องที่มันเป็น
ได้พี่อ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึง
สีน้ำเงิน ใช่ใช่ที่มันเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ฟิล์มกันแดดข้างในเนี่ยติดมานี่
ครับ
39,000น้องวัน
เกือบ 40,000
ใช่
โอ้โห
วีคู V10 ตัวท็อปสุด
V Cool V10
ใช่ครับ
โหเฉพาะฟิล์มกันร้อนนะเพื่อนนะเกือบ 40,000เรามาดูเครื่องนิดนึงเพื่อนนี่
ใช่ใช่ใช่ นี่นี่นี่มันจะเป็นสีน้ำเงินลงเงี้ยคุณ
นี่อันนี้ก็คือสีเดิมตัวรถนะเพื่อน
ใช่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  ใช่ครับผม
นี่เครื่องเพื่อน
เป็นเครื่อง twin
ครับผม
power turbo นะครับดีเซล
192 แรงม้าใช่ไหมพี่ออฟถ้าผมใจผิดประมาณนี้นี่ห้องเครื่องกิฟเลยนะเพื่อนนะ
ถูกครับ ใช่ ประหยัดแรง เนียนเลยครับ
สำหรับใครที่อยากจะขับ BM Series 5 ตัวประหยัดน้ำมันนะคันนี้ก็ตอบโจทย์เนาะเป็นตัวดีเซลด้วย
ห้องโดยสารก็ใหญ่กว้างดีพี่เอาไปขับใช้อยู่พักหนึ่งก็ถือว่าโอเคเลย
ประมาณนี้เลย ครับ ใครสนใจนั้นเพื่อนนะกำเงินมา2 ล้านมีทอน
ถูกต้อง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 
ใช่เลยใช่เลยเดี๋ยวพี่ออสพาไปดูรถที่เต็นท์นิดนึงพี่มีคันไหนแบบแปลกๆมั้งพี่
ได้ แปลกๆใช่ไหม
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าเคยเห็นคันนี้ไหมไอเนี่ยคือ
คันนี้มันคือรุ่นอะไรอะพี่ออส
ไคสเลอร์ครับ
ไคเซอร์
ไคสเลอร์ 304
มันจะคล้ายๆคาดิแลกถูกป่ะพี่
คล้ายๆกันครับผมแต่ว่าไม่เหมือนกันแต่นี่มันจะเป็นสไตล์4ประตู
อ่าฮะ อ่าฮะ
คาดิแลกมันจะเป็นทรง SUV ครับ
ทรงแวนหน่อย
ทรงแวนใช่เป็นทรงแวนใช่ผมไอ้นี่คือไคสเลอร์304ผมเครื่อง
อ่าครับพี่
5,700 ซีซี
หายากไหมพี่ในเมืองไทย
ที่เป็นเครื่องเฮมิ
ครับ
คันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในบ้านเรานะผม
ครับผม
ที่เป็น4ประตูนะผมเพราะว่ามันจะมีอีกคันนึงที่มันเป็นแวนเป็นสีดำอันนั้นเป็นรถเก่าของพี่บีมพลังใบตอนนี้ไปอยู่ที่ในหัวอยู่ภาคใต้นะครับ
อ่าครับ ครับผม ครับผม อ๋อ อ่าครับ ครับผม
บางคนจะมองว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่นะมันมี2 คัน
ครับ ครับ
มันเป็นเครื่องเฮมิใช่ครับมันมี2คันในบ้านเราแต่คันนั้นเป็นแวนแต่ของเราเป็นทรง4ประตู
ครับ อ่าครับพี่ โอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สำหรับใครที่ชอบรถแปลกนะคันนี้ขายอะไรอะพี่ออส
อันนี้เปิดไว้แค่1,250,000 บาทไอ้90,000 บาทครับวันมาดูล้อมันก็โอ้โหสวยมากเลยนะ
อ่า ครับผมเอามาดูล้อ
แล้วก็เป็นชุดถุงลมนะตัวนี้มาดู ล้อแม็กขอบ22
ล้อ ล้อแนวออก VIP หน่อยนะเพื่อนนะเป็นสีโครเมียมเนาะทุกคนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม
อันนี้เบรกเดิมไหมพี่
เบรกไม่เดิมครับผม
อ๋อเปลี่ยนเบรกมาใช่ไหม
ใช่ใช่เบรกเบิกเปลี่ยนเรียบร้อยชุดจานเปลี่ยนเรียบร้อยครับ
อ๋อ โอเค
ใช่
เออสวยนั่นเพื่อนนะขับหล่อๆเลยเนาะ
โอ้โหยังรอ
แปลกตาดีเพื่อนนะเดี๋ยวขอดูด้านท้ายนิดนึงนี่ด้านท้ายอันนี้เบรกด้านหลังก็จะมีด้วยนะเพื่อนนะ
ใช่ครับผมเบรกเป็น TEI Racing ครับผมใช่ตัวนี้เลยพร้อมชุดจาน
อ๋อเป็นของแบรนด์นี้เขาเลยโอเคโอเคอ่ะ
ครบเลย
อันนี้จะเป็นด้านหลังเขานั้นเพื่อนนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนเขาจะบอกว่าเบลเล่อเมริกา
อ่า เออแต่สวยดีนะเพื่อนนะเออแปลกตาเดี๋ยวไม่เคยเจอเลย
ใช่ครับชุดทงชุดท่อ ป้ายทะเบียนตรงรุ่นครับจอ
5,700
5,700ใช่ผมตรงรุ่นเครื่อง
5,700 นั้นเพื่อนนะโอเคสำหรับใครที่สนใจนั้นเพื่อนนะ1.2 ล้านหน่อยๆสนใจก็ติดต่อมาได้แล้วก็จะมีพวกหลักๆคือที่ผมเคยมาหาพี่ออสอะส่วนใหญ่ของพี่ออสอะเต็นท์พี่ออสหลักๆจะเน้นพวก350
ใช่ ครับ
370ถูกไหมพี่ออส
ใช่ไอ้นั่นเหมือนที่วัดเคยบอกคือเราเคยขับแล้วเราชอบ
อ่าครับพี่
รถที่มันเป็น JDM ที่มันเป็น 370Z
อ่าครับ
อะไรเงี้ยผมเราเคยฝันว่าเราอยากได้เนาะเด็กๆเนาะน้องบอลเนาะ
ครับ ครับ
ในมุมของเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยพอเรา
ครับ
ได้มาทำรถด้วยเราก็มุ่งซื้อตัวนั้นซะส่วนใหญ่ใช่ครับผม
ครับ อ่าครับพี่ออส ครับ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันราคาถือว่าดีไหมพี่370 350
โอ้โหผมว่าราคาช่วงเนี้ยใครที่หาซื้ออยู่ผมว่าได้ราคาดีมากนะครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนนี่ยัง
ยังแพงอยู่ <laughs> ใช่ใช่
ล้านปลาย 2 ล้านต้น 2 ล้านกลางผมตอนเนี้ยหาซื้อกัน1.5
ครับ
ล้าน
ครับ
1.6 ล้านอะไรเงี้ยโอ้โหแล้วสภาพใช่
โอ้ล้านห้าล้านหกนี้ก็ได้ขับแซดแล้วใช่ไหมพี่โอ้
ใช่ใช่ครับใช่ครับสภาพดีๆเลยผมสภาพดีๆเลยผมสำหรับ 370
ครับผม อย่างคันขาวพี่คันหลังพี่ออสคันนั้นเท่าไหร่อ่ะพี่ออส
นี่37เปิดไว้แค่159ครับ
อุ้ย159เหรอ
ใช่ครับแต่ก่อนนี่พี่ยอดขาย2 ล้าน 2นะครับ
โอ้โห
ใช่ราคามัน
ปีที่แล้วที่ผมเคยมาใช่ไหม
นะน้องบอลนะ
เอออุ้ยตอนนี้เหลือ159พี่ออส
ใช่ครับใช่ครับ
อุ้ย เออทุกคน
แต่งตึงให้พร้อมครบ
ใครที่แบบกำลังมองหา 370 อยู่นะเพื่อนนะ
ผมบอกเลยคุ้มผมบอกเลยคุ้ม
ปัจจุบันราคาลงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ใช่ครับ เอาเรื่อง
ครับผมแล้วก็ยังมีมัดแตงด้วยนะพี่ออสเนาะ
มัดแต่งตอนเนี้ยคือ มา ใช้คำว่ามาทำตลาดก็ได้น้องบอลแล้วก็ไม่ใช่มาทำตลาดเดียวคือตอนแรกเราชอบรถสไตล์อเมริกันก่อน
อ่าครับพี่ออส อ่าครับพี่ออส
ชอบสไตล์อเมริกันแล้วทีเนี้ยเอ๊ะถ้ามันเป็นรถปีใหม่ๆเป็นรถอะไรนะอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยมาดูไอตัว Ford Mustang แล้วพี่ยอดซื้อสีแดงเครื่อง
ครับ
5,000 นะครับเอามาลองขับดู
อ่าครับพี่ ครับ
หุ้ยขับดีเว้ยชอบเว้ยอะไรเงี้ยผม
ใช่ใช่เสียงมันเป็นเอกลักษณ์
นะบอลว่าไหมน้องบอลเคยไป
ใช่ใช่ใช่
test ด้วยใช่ไหม
ใช่เคยขับแล้วเสียงแบบมันหล่อมากถ้าเป็นตัว5,000นะใช่ใช่
อย่างลั่นนะผมชอบแล้วก็ไซส์ข้างในเขามันนั่งเบาะเบิมันใหญ่ผมมันนั่งสบายยิ่งเราเป็นคนไซส์เอเชียอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ครับ
นั่งสบายเลยผม
ครับแต่บอกเพื่อนก่อนว่าคันนี้มีเจ้าของแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอันนี้พี่เขาจองไว้แล้วผม
ครับผมมีเจ้าของแล้วมาไม่กี่วันนั้นเพื่อนนะไปแล้วคันนี้สวยมากตัวรถเป็นสีส้มเดิมโรงงานนั้นเพื่อนนะ
ใช่พี่เขาจองไว้แล้ว ใช่ครับ จองไว้แล้ว ถูกต้องครับ
สวยมากสวยมากคันนี้ก็มีท่อผมไปดูนะนี่
อามิทริก
อมิเทคนั้นเพื่อนนะนี่
ทำมาแสนหน่อย
แสนกว่านะผมบอกเลยท่อเดิม
โอ้โหลั่นนี่แบบลั่นจัด
ก็ดังอยู่แล้วนะตัว 5,000 แล้วใส่ท่ออามิเทคอีกโหสุดยอดเพื่อนนะ ประมาณนี้เลยพี่ออสเดี๋ยวให้พี่ออสฝากช่องทางอะไรต่อหน่อยพี่
ครับผม ได้ผมก็ฝากช่องทางการติดต่อเรื่องผมที่ช่อง YouTube นะครับ Good Car รถซิ่งนะผมแล้วก็มีเพจ
ครับผม
Good Car รถซิ่งนะผมแล้วก็ใครอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกอยากจะ turn รถก็โทรหาผมได้
ครับ
0994562455 หรืออยากจะ ส่งรูปมาให้ดูรายละเอียดรถก็ ID Line @aod456 นะผมก็ต้องขอบคุณน้อง ball VCK ด้วยนะครับครับผม
ครับขอบคุณมากพี่ออสขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ครับทุกคนคลิปนี้พามาดู BMW G30 นะก็คอนเซปต์ M Performance นั้นเพื่อนนะรถเป็นสีน้ำเงินด้านด้วยสีเดิมเป็นสีน้ำเงินนั้นเพื่อนนะ wrap ฟิล์มด้านนั้นเพื่อนนะเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าใครที่อยากจะดูรถแปลกๆอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะที่นี่เขามีพวก350 370 เยอะมากเพื่อนแต่ว่าถ้าเกิดคันนี้ ยังอยู่นะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูเพื่อนนะชอบมากเป็นตัว Mustang 5.0 GT เนาะใครชอบฝากแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาแบบว่าผมบ๊ายบาย
It's what you do to me. I'm wrapped around your finger and I can't stop.